นายแพทย์ธีรภาพ ลิ่วลักษณ์ นำทัพรับ 2 รางวัลใหญ่ CEO AEC Award 2025 และ Top Brand Award 2025 สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย หรือ สวนท ร่วมกับเครือข่ายสมัชชาสมาคมชมรมทั่วประเทศ ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจให้แด่บุคคล องค์กรธุรกิจ ผู้บริหารแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุด เพื่อนำไปสู่ความเจริญงอกงามของเศรษฐกิจ โดยนายแพทย์ธีรภาพ ลิ่วลักษณ์ กรรมการผู้จัดการสกรีนเมดคลินิก กรรมการผู้จัดการบริษัท skinmedcosmetic จำกัด กรรมการผู้จัดการบริษัท PV Homing จำกัด และอดีตอุปนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ และสมาคม SME จังหวัดสงขลา ถูกรับคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับ 2 รางวัลแห่งปี
ผมนายแพทย์ธีรภาพ ลิ่วลักษณ์นะครับหรือว่าหมออูนนะครับวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ว่ามาได้รับรางวัล Top Brand Award นะครับก็คือรางวัล Top Award ปี 2025 นะครับกับเรื่องของรางวัล CEO AEC นะครับซึ่งผลงานผลลัพธ์เนี่ยก็คงเป็นการที่จากเรื่องของการตอบรับของผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับจากการที่ทีมงานของเราทุกคนนะครับก็คือสร้างผลิตภัณฑ์นะครับด้านการดูแลผิวนะครับโดยหวังผลให้ได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับโดยสารสกัดเนี่ยนำเข้าจากประเทศยุโรปนะครับซึ่งประสบการณ์ของเรานะครับก็มีมากว่า 18 ปีแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นที่ตอบรับได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณทางกรรมการนะครับที่มามอบรางวัลแห่งนี้ให้นะครับในวันนี้ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มีการขยายงานนะครับทั้งส่วนของผลิตภัณฑ์ Skinmed นะครับแล้วก็ศูนย์ความงาม Skinmed รวมถึง skinmedclinic นะครับก็คือว่าถ้าท่านใดนะครับสนใจให้เราช่วยไปเซตหรือว่า consult ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลินิกความงามศูนย์ความงามนะครับหรือนำ product ไปจำหน่ายนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายใน AEC นะครับก็คือทั่วอาเซียนเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าเทรนด์ของสุขภาพแล้วก็ความงามนะครับยังเป็นเทรนด์ที่ ผมว่าติดกระแสมานานนะครับแล้วก็ never die นะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับก็เป็นประเทศที่ ถือว่ามีจุดเด่นทางด้าน wellness แล้วก็แพทย์เมืองไทยนะครับมีฝีมือนะครับคราวนี้ปกติในอดีตกว่าประมาณ 20 ปีเราอยู่ในวงการนี้นะครับเราก็จะเห็นเลยว่าเรานำเข้าจากต่างประเทศมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทางเกาหลีต่างๆนะครับคราวนี้ผมว่ามันถึงเวลาละที่เมืองไทยเราจะนำ product ดีๆนะครับและออกไปสู่ตลาดโลกเชิงกว้างครับก็จะเห็นเลยว่าอัตราการเติบโตของด้านสุขภาพและความงามยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ตลาดเราไม่ได้อยากจะให้มองเพียงแค่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าบางทีประเทศไทย อาจจะเล็กเกินไปสำหรับคุณภาพที่ทางการแพทย์ของเมืองไทยเรามีนะครับเราจะเห็นเลยว่า ไม่ได้มาจากแค่อาเซียนนะครับ ทั้งทางอาหรับทั้งทางยุโรปหลาย ๆ ที่ครับเขามารักษาเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพคุณภาพ ทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ฝีมือของ แพทย์ไทยครับจุด strategy ของประเทศไทยอะครับที่อยู่ตรงศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะเป็น hub โดยเฉพาะทางด้าน medical hub ซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายของประเทศอยู่แล้วนะครับที่จะจัดตั้งให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub ในโลกนะครับ รวมถึง เรื่องของ wellness ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดแข็งเลยเพราะว่าคนไทยเรามี service mind ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ Product ผมว่าก็ไม่แพ้ใคร แล้วก็ฝีมือด้านงานศิลปะและการบริการ อันนี้รวมถึงโรงแรมต่างๆ สถานที่พักซึ่ง ไม่ได้แค่ดีอย่างเดียวยังถูกอีกด้วย ช่วงปีนี้และปีถัดไปนะครับ เป็นช่วงที่การขยายตัวนะครับ เพราะว่า เราได้พัฒนา มานานพอสมควรนะครับ แล้วก็แต่ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่า ยังต้องมาเจอคุณหมอเท่านั้น เราก็พยายามเซตเรื่องของ Product ต่างๆนะครับ ที่ ให้สามารถที่จะรักษาปัญหาผิวได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมาเดินทางไกล โดยที่ไม่ต้องเสียเงินหลายบาทนะครับ เพียงแค่ประมาณหลักร้อยก็สามารถดูแลปัญหาผิว ไม่ว่าจะเป็นสิว เป็นฝ้า หรือว่าด้านอื่นๆ หรือว่าใครที่อยู่ พื้นที่อื่นๆนะครับ ต้องการที่จะได้รับโน้ตฮาวหรือว่ามาปรึกษาว่าอยากจะเปิดศูนย์ณที่ใกล้บ้านของเขา หรือว่าอยากจะเปิดคลินิกณ อินโดจีนในประเทศส่วนไหนในอาเซียนนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษา โดยหลักวิชาการฮะ
แบบนี้ถ้าใครที่สนใจสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนยังไงบ้าง
ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Line แอดนะครับ @skinmedcosmetic นะครับ ติดกันได้เลยนะครับ หรือว่าในส่วนของเบอร์ 090 456 9456 นะครับ ก็เป็น ID Line แล้วก็เบอร์โทรของผมเองนะครับ ก็คือ 090 456 9456 ครับ ก็ติดต่อได้ตลอดเลยครับ หรือมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาด้านผิวก็มาคุยกันได้ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับผม